สปอยซีรีส์เกาหลีเรื่องป่วนรักวิวาห์กำมะลอตอนที่9ถึง10 ตอนเดินออกมาด้วยกันนางเอกก็ขอโทษที่ทุบเขาแรงเกินไป พระเอกบอกว่าไม่เป็นไร แต่ว่าจูบเมื่อกี้คุณรู้สึกเหมือนกับผมใช่ไหม นางเอกตอบรับว่าใช่ แต่เราจะเอายังไงต่อ พระเอกขอให้คิดแค่เรื่องของเราสองคนก็พอ เราผ่านอะไรกันมาตั้งหลายอย่างจะเสียเวลาไปกับการกังวลไม่ได้ เราสนใจแค่อีกฝ่ายกันสักวันนะ แล้วยื่นมือไปหาเธอ เชื่อใจผมนะครับ นางเอกก็จับมือเขา แล้วทั้งสองคนก็วิ่งไปที่สถานีรถ ขอซื้อตั๋วที่ไปไกลที่สุด แล้ววิ่งขึ้นบนรถบัส ไม่นานนักก็อิงไหล่กันหลับไป แล้วทั้งสองคนก็มาถึงปลายทางที่ทะเลตอนที่พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น พวกเขามานั่งดูมันด้วยกัน ผมได้มาอยู่กับคุณที่นี่อย่างกับฝันไปแน่พอจะจับมือนางเอกก็แกล้งหลบ พระเอกจึงขอพูดให้ชัด 24 ชั่วโมงหลังจากนี้เราจะสนใจแค่อีกฝ่ายทำทุกอย่างด้วยกันแบบไม่ต้องกังวลเรื่องของคนอื่น เราเป็นแค่ผู้ชายคนหนึ่งกับผู้หญิงธรรมดา คนที่นี่ไม่รู้จักเรา แล้วเราก็ไม่รู้จักคนที่นี่โอเคไหมนางเอกถามว่าอะไรนะ พระเอกจึงบอกว่างั้นทำเป็นเหมือนว่าเราไม่เคยรู้จักกันเลยน่าจะง่ายกว่า แล้วลุกขึ้นโค้งคำนับ สวัสดีครับผมอีจีฮอน พอดีผมนั่งเล่นอยู่แถวนี้ ผมตกหลุมรักคุณตั้งแต่แรกเห็น คบกับผมได้ไหม คุณไม่อยากคบกับผมเหรอ นางเอกมองเขา ฉันสังหรณ์ใจว่างานนี้คงจบไม่สวย แต่แล้วก็จับมือเขาเดินออกไปด้วยกัน ตอนนั่งกินข้าวด้วยกัน พระเอกก็ส่งทิชชู่ให้ คุณนี่ฟาดซุปอย่างที่พูดเอาไว้จริงๆ นางเอกตอบรับว่าใช่ และให้เขาจำเรื่องนี้ให้ดี คุณชื่อนออาจองใช่ไหมครับ นางเอกตอบรับว่าใช่ คุณอีจีฮอน ว่าแต่เราเพิ่งรู้จักกันแท้ๆ ทำไมถึงรู้ใจฉันดีจัง มันน่าสงสัยนะคะ พระเอกบอกงั้นเหรอ ถ้าคุณได้เจอชายในฝันที่มีรสนิยมคล้ายคุณ แบบนี้มันเรียกว่าพรหมลิขิตนะ นางเอกตอบกลับ ใครบอกว่าคุณเป็นชายในฝันของฉันกัน พระเอกบอกว่าเขาเป็นชายในฝันของทุกคน หรือว่าไม่จริง นางเอกยิ้มก็จริงแหละ จากนั้นพวกเขาก็ไปร้านเสื้อผ้า พระเอกเลือกชุดแบบบ้านๆให้นางเอก คุณบอกว่าเป็นคนแถวนี้ เล่นละครก็ต้องสมจริงนะ และพวกเขาก็เปลี่ยนชุดออกมาแบบสบายๆ เดินเล่นไปด้วยกันอย่างมีความสุข ตอนนั้นมองไปเห็นคู่รักปั่นจักรยานผ่านหน้าไป พวกเขาก็หยุดและมองหน้ากัน จากนั้นก็ปั่นจักรยานคนละคันชมวิวรับลมไปด้วยกันแบบฟินๆ ส่วนโดฮันก็มาหาเทฮยอน นายเป็นคนบอกพระเอกใช่ไหม กำลังคิดอะไรอยู่ เขาตอบกลับ เรื่องที่นายต้องเป็นกังวลไม่ใช่เรื่องนั้น มีนักข่าวมาหาฉัน พร้อมยื่นนามบัตรไปให้ โดฮันรับมาอ่านก็เป็นนักข่าวคังอิกจุน นายบอกพวกเขาด้วยใช่ไหม ต้องทำแค่ไหนนายถึงจะพอใจ เขาตอบกลับมันก็ขึ้นอยู่กับนาย นายทำได้แค่ไหนฉันก็ทำได้แค่นั้น ภาพย้อนกลับไปตอนที่เขาเจอนักข่าว เขาส่งภาพให้ดูบอกว่าพวกคุณดูเคยสนิทกัน แต่ว่าคนเราน่ะมักจะสนิทกับเงินมากกว่าคน ผมจะไม่เปิดเผยตัวตนของคุณ แต่จะจ่ายค่าตอบแทนให้ เพราะอย่างนั้นช่วยผมหน่อยเถอะ แต่เขาปฏิเสธว่าไม่ ภาพตัดกลับมาปัจจุบัน โดฮันก็ไม่เชื่อใจเขา เขาบอกว่าระหว่างเราอาจไม่ได้เหลือแค่ความเกลียดชังก็ได้ โดฮันกลับไม่คิดแบบนั้น เพราะเขาไม่น่าไว้ใจเลยสักนิด เขาถามว่าคิดจะแต่งงานจริงเหรอ นายไม่กล้าเปิดเผยตัวเองเอาแต่หนีแล้วกลัวความลับแตกคิดว่าทำแบบนั้นมันถูกแล้วหรอโดฮันก็จากไปแบบหงุดหงิดส่วนพระเอกนางเอกมาเดินเล่นจนเจอกับคุณป้าที่เจ็บหลังพวกเขาจึงอาสาช่วยพระเอกเดินไปโรยปุ๋ยส่วนนางเอกช่วยถอนวัชพืชตอนนั้นพระเอกตัดต้นไม้จนมือเป็นแผลแล้วอ้อนให้นางเอกมาช่วยเป่าให้จะไปไหนล่ะผมยังเจ็บอยู่เลยนะหลังจากเหน็ดเหนื่อยกันมาทั้งวันพวกเขาก็มานั่งกินข้าวบ้านคุณป้าคุณป้าจึงชวนให้ค้างคืนด้วยกันจะลดราคาให้ถูกๆแล้วพวกเขาก็มานั่งในห้องเดียวกันนางเอกบอกไม่น่าเชื่อว่าเหลือแค่ห้องเดียวแล้วนายโอเคไหมนายดูเก่งๆไปนะพระเอกก็เรียบเปลี่ยนท่าทางบอกว่าผมไม่ได้เก่งเลยสักนิดแล้วไปนอนตรงหน้านางเอกส่วนนักข่าวก็มากินข้าวกับซึงอาเขาส่งภาพที่พระเอกนางเอกจูบกันให้เธอดูทำเอาซึงอาพอใจมากเขาทวงหาสัญญาเรื่องเกี่ยวกับแม่เธอเธอตอบรับว่าฉันกำลังตรวจสอบพยานกับวิดีโอจากกล้องวงจรปิดเรื่องนี้มันชักจะน่าสนใจขึ้นมาแล้วสิในคืนนั้นพระเอกก็พลิกไปมาไม่ยอมหลับเอาแต่เรียกนางเอกคุยแต่เธอก็ไม่ยอมตอบแต่เขาก็เรียกเธอซ้ำแล้วซ้ำอีกจนนางเอกต้องพลิกตัวกลับมาหาเลิกเรียกฉันได้แล้วฉันนอนไม่หลับก็เพราะคุณนั่นแหละพระเอกก็ยื่นนิ้วอ้อนว่ายังเจ็บอยู่เลยนางเอกมองไปเลือดไม่ไหลแล้วเดี๋ยวมันก็หายเขาก็ทำตัวเล็กตัวน้อยอ้อนว่าเจ็บปกติสำออยขนาดนี้หรือเปล่าเนี่ยเขาตอบกลับว่าก็แค่อยากทำกับคนที่อยากอ้อนเท่านั้นแหละนางเอกก็ให้เขาเก็บไว้อ้อนพรุ่งนี้วันนี้เหนื่อยแย่แล้วฝันดีนะคะกลางดึกนางเอกตื่นมาก็ไม่เห็นเขาเลยเดินออกไปข้างนอกก็เห็นว่าเขานั่งอยู่ที่ริมท่าเรือจึงเดินไปนั่งคุยด้วยผมอยากให้วันนี้มีสัก48ชั่วโมงหรือไม่ก็72ชั่วโมงไปเลยนางเอกถามชอบอยู่กับฉันขนาดนั้นเลยทำไมไม่เคยสังเกตเห็นว่าคุณชอบฉันขนาดนี้แต่ว่าคุณชอบฉันตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่สิชอบฉันได้ยังไงเขาตอบกลับบอกแล้วไงว่าผมพยายามจะจีบคุณแต่ดันตกหลุมรักคุณแทนผมเองก็ตกใจมากจนถึงกับจับไข้เลยนะนางเอกเองก็เหมือนกันพระเอกพยายามจะลืมเธอเท่าไหร่ก็ทำไม่ได้นางเอกเลยรู้ว่าเขาพับนกเพื่อลืมเธอคุณพยายามมากจริงๆพระเอกก็อยากรู้ว่าแล้วเธอชอบเขาตั้งแต่เมื่อไหร่นางเอกคิดคงตั้งแต่งานรวมตัวในที่สุดคุณก็บอกว่ายอมรับฉันกับโดฮันได้แต่มันกลับทำให้ฉันรู้สึกหวงเหวงเหมือนหัวใจมีอะไรหายไปแล้วก็วันที่ลองชุดแต่งงานคุณจับมือฉันแล้ววิ่งไปด้วยกันฉันโวยวายใส่คุณเหมือนโมโหแต่ที่จริงฉันมีความสุขมากเลยนะฉันกำลังจะแต่งกับโดฮันแต่ความรู้สึกของฉันมันไปอีกทางมันทำให้สับสนมากไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วตอนนั้นคุณก็โผล่มาช่วยฉันขอบคุณนะคะพระเอกสงสัยว่าถ้าเราได้เจอกันก่อนมันก็คงจะดีถ้าเราเป็นแค่คนแปลกหน้าผมไม่ใช่น้องของพี่ต่อจากนี้เราคงต้องเผชิญกับความยากลำบากถึงมันจะยากแต่เราก็มาสู้ไปด้วยกันเถอะนะอย่าปิดบังความรู้สึกของเราหรือต้องเล่นละครอะไรอีกเลยนางเอกก็อิงไหล่เขาส่วนคุณตาก็คุยกับคุณคิมคุณตาจะยัดเยียดบริษัทให้โดฮันตำแหน่งใหม่ที่ฉันจะให้พระเอกนายคิดยังไงคุณคิมคิดว่าพระเอกต้องทำได้ดีแน่นอนคุณตาคิดว่าคงเป็นเพราะแชวอนสินะถึงยังไงตอนนี้ก็เหมาะที่สุดแล้วคุณว่าไหม ด้านพระเอกนางเอกจับมืออ้อนกันคิดว่าเวลามันเดินเร็วเกินไปยังรู้สึกมีความสุขอยู่เลยฉันจะคุยกับโดฮันพระเอกอาสาจะคุยกับพี่ให้เองผมมีเรื่องที่ต้องคุยกับเขาหลังจากทะเลาะกับเขายังไม่ได้คืนดีกันเลยคุณอาจไม่เชื่อนะแต่ผมเป็นห่วงเขาจริงๆผมไม่อยากให้เขาต้องเสียใจคุณเชื่อใจผมนะให้เวลาผมหน่อยผมจัดการมันได้ไม่นานหรอกนางเอกตอบรับว่าเธอจะรอส่วนอึนแท็กก็ทำอาหารมาจีบอีแจจงฮีก็ช่วยพูดพอเห็นพวกเขาสนิทกันอีแจก็ขอตัวไปห้องน้ำอึนแท็กก็เอาแบรนด์ที่เธอฝากซื้อในห้างราคาพนักงานมาให้แล้วห้ามเธอกินอาหารกล่องที่เขาทำให้อีแจกินให้กินจากอีกล่องแล้วป้อนให้ตอนนั้นอีแจมาเห็นจึงไม่พอใจคิดว่าเขาจีบจงฮีจึงเดินตึงตังออกไปด้านนอกอึนแท็กก็สารภาพว่าผมชอบคุณมากเลยนะที่ผมสนิทกับจงฮีก็เพื่อถามเรื่องคุณเธอก็ยอมรับว่าหึงเขาฉันเองก็ชอบคุณเหมือนกันแล้วดึงเขามาหอมแก้มด้านพระเอกโทรหาโดฮันเขายอมรับว่ามีเรื่องต้องคิดก็เลยออกมาอยู่ที่สตูดิโอนายเองก็คงต้องการเวลาเหมือนกันพอทุกอย่างเรียบร้อยแล้วฉันจะติดต่อไปหานายนะพระเอกก็จะรอเขาผมก็มีเรื่องอยากคุยกับพี่เหมือนกันตอนนั้นอึนแท็กกลับเข้ามาที่บริษัทก็เห็นป้ายประกาศเลื่อนขั้นให้พระเอกเป็นหัวหน้าทีมส่วนโดฮันก็ได้เป็นผอ.ทีมตอนนั้นคุณตาเดินผ่านมาก็ชื่นชมพระเอกว่าเขาทำได้ดีมากว่างๆก็มากินข้าวกับตาบ้างนะทำเอาพนักงานที่ยืนอยู่ตรงนั้นถึงกับอึ้งหลังจากนั้นอึนแท็กก็เข้ามาคุยกับพระเอกและกอดเขาผมยินดีด้วยนะพระเอกยังคงอึ้งอยู่กับสิ่งที่ตาทำไปอึนแท็กเลยเล่าว่าผมได้ยินคุณคิมพูดดูเหมือนแชวอนจะยังติดต่อกับคุณตาอยู่ท่านดูพอใจและบอกว่าคุณอาจได้แต่งงานเร็วกว่าพี่ชายก็ได้ว่าแต่คุณสนิทกับเธอขนาดนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่กันครับถ้าไม่ยอมเล่าผมจะงอนแล้วนะพระเอกก็ออกไปโทรหาแชวอนทันทีแต่กลับติดต่อเธอไม่ได้จึงตัดสินใจไปหาถึงที่ทำงานทั้งสองก็ออกมานั่งคุยกันคุณตาอาจเข้าใจความสัมพันธ์ของเราผิดไปผมขอพูดตรงๆนะผมชอบนางเอกผมขอโทษถึงแชวอนพอจะรู้อยู่แล้วแต่พอได้ยินแบบนี้ก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันพระเอกคิดว่าเธอจะได้เจอคนที่ดีกว่าเขาแชวอนตอบกลับคนที่ดีกับคนที่ชอบมันต่างกันนะที่ผ่านมาฉันอยากได้อะไรก็ต้องคว้ามันมาให้ได้ครั้งนี้เองก็เหมือนกันคิดว่านายกับเธอจะไปกันรอดหรอแล้วโดฮันล่ะทุกสิ่งที่นายสร้างมาล่ะนายแน่ใจแล้วหรอพระเอกตอบรับว่าแน่ใจผมรับได้แชวอนถามต่อแล้วนางเอกจะรับได้หรอผู้หญิงที่หลงรักน้องสามีคำนี้จะติดตัวเธอตลอดไปเลยนะด้านมินอุงกับภรรยาก็โวยวายใส่กันไม่เลิกและโทษซึงอาที่หาเรื่องจนโดนพระเอกและโดฮันแย่งตำแหน่งไปแต่ซึงฮาบอกว่าเธอมีอะไรดีๆให้รอชมแต่พี่คงต้องจ่ายค่าเข้าชมด้วยเดี๋ยวนะพี่คงไม่มีเงินจ่ายหรอกนั่นทำเอามินอุงถึงกับเครียดภรรยาก็เสนอทางรอดเราต้องเลือกแล้วล่ะว่าจะหนุนหลังใครระหว่างซึงอากับพระเอกและโดฮันทางไหนเราถึงจะได้รับประโยชน์สูงสุดมินอุงก็โกรธน้องสาวมากไม่ไว้ใจงูพิษแบบเธอแต่โดฮันกับพระเอกจะยอมรับเราเหรอภรรยาก็ยิ้มฉันพอจะมีวิธีแล้วล่ะส่วนที่บ้านนางเอกนั่งดูละครพี่สะใภ้หลงรักน้องสามีแล้วก็วิจารณ์กันไปต่างๆนานานางเอกบอกพวกเขาอาจมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรก็ได้แม่ก็แอบสงสัยกินข้าวอยู่ดีๆทำไมถึงต้องอธิบายอะไรเยอะแยะว่าแต่เมื่อวานไปไหนมาพอแซวว่าก็ไปหาโดฮันละสิ นางเอกจึงกลับเข้าไปในห้องนอนถ้าไม่ติดเรื่องความลับของโดฮันก็คงบอกไปแล้วว่าแต่งงานกันหลอกๆนางเอกได้ยินเสียงบางอย่างจึงเดินไปดูที่หน้าต่างก็เห็นว่าพระเอกมาโบกมือหย่อยๆทำเอานางเอกยิ้มออกแล้วก็เดินออกไปหาพวกเขาจับมือเดินไปด้วยกันคุยกับโดฮันแล้วหรอพระเอกปฏิเสธผมก็แค่อยากมาเจอคุณเฉยๆพูดจริงๆนะกับพี่เราจะคุยกันที่หลังในที่สุดคุณตาก็ยอมรับว่าผมเป็นหลานและพี่ก็จะรับช่วงต่อบริษัทเร็วๆนี้ทั้งที่มันคือสิ่งที่ผมต้องการแต่ผมกลับไม่ตื่นเต้นเลยสักนิดนางเอกคิดว่าเป็นเพราะเธอคุณคงไม่มีความสุขถ้าคุณคบกับฉันคุณต้องสูญเสียทุกอย่างแล้วยังโดนคนอื่นดูถูกอีกพระเอกก็ไม่คิดแบบนั้นผมรู้ว่าผมทิ้งทุกอย่างเพื่อคุณได้แต่ไม่รู้ว่าคุณจะทำมันได้ไหมผมเลยอยากถามว่าคุณรับกับเรื่องนี้ได้จริงหรือเปล่านางเอกตอบกลับว่าเตรียมใจไว้แล้วพระเอกบอกอย่างมากสุดก็คงโดนไล่ออกจากบ้านผมจะได้มีข้ออ้างมาอยู่กับคุณดีจะตายไปนางเอกหันมองเขาคุณเห็นเป็นเรื่องตลกเหรอพระเอกปฏิเสธผมก็แค่อยากให้คุณยิ้มถ้าไม่ยิ้มก็อย่าร้องไห้นะเราสัญญากันแล้วว่าจะไม่โกหกหรือมีความลับจากนี้คุณมีอะไรก็บอกกับผมตรงๆได้เลยนะครับพร้อมกับยื่นมือไปหานางเอกก็จับมือเขาแล้วเดินต่อไปด้วยกันวันต่อมาซึงอาก็มาหาโดฮันถึงสตูดิโอได้ยินเรื่องการโยกย้ายบุคลากรหรือยังยินดีด้วยนะแล้วเสียใจด้วยกับเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ฉันเลยอยากบอกนายเอาไว้ก่อนแล้วนี่คืออะไรเอ่ยพร้อมส่งภาพให้โดฮันดูพอโดฮันได้เห็นก็ตกใจสุดๆนายคงเดาไม่ถูกเลยสินะแย่หน่อยนะโดฮันว่าแต่ว่าเขาเป็นน้องชายนายพวกนายสองคนเนี่ยน่าเหลือเชื่อจริงๆพอเธอไปแล้วโดฮันก็โทรหานางเอกส่วนมินอุงกับภรรยาก็ไปหาแชวอนมันก็จริงที่ก่อนหน้านี้พวกเราใจร้ายกับโดฮันและพระเอกแต่ตอนนี้เราอยู่ข้างเดียวกันแล้วอีกไม่นานพวกเราก็จะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะเราสามคนสามารถช่วยเหลือกันได้แชวอนตอบกลับฉันรู้วิธีที่จะช่วยแล้วล่ะช่วยให้พวกพี่ได้ควบคุมบริษัทย่อยสักแห่งสินะแต่พวกพี่จะช่วยอะไรฉันได้ภรรยามินอุงบอกเราจะให้ข้อมูลตอนนี้ซึงอากำลังจะเล่นงานพระเอกแชวอนก็ไปหาซึงอาทันทีพี่ยังติดต่อกับนักข่าวคนนั้นอยู่คราวก่อนฉันก็เตือนแล้วไม่ใช่หรอซึงอาก็เข้าใจทันทีหมายถึงเรื่องพระเอกกับนางเอกสินะเธอน่าจะยอมฟังฉันฉันเอารูปให้ดูแล้วด้วยซ้ำหรือว่าเธอยังไม่เชื่อฉันมีรูปที่มันโจ่งครึ่มกว่านั้นอีกนะแชวอนตอบกลับบางทีฉันควรแสดงให้เห็นว่าแทยังจะตอบสนองยังไงถ้าข่าวนั้นหลุดออกมาจะมีใครต่อต้านแทยังเพื่ออยู่ข้างพี่หรออย่างน้อยพี่ก็คงโดนไล่ออกจาก LJ ไปก่อนแต่อย่าให้มันถึงขั้นนั้นเลยพอกันแค่นี้เถอะไม่อย่างนั้นเราจะลำบากกันทั้งสองฝ่ายส่วนนางเอกก็ไปหาโดฮันที่สตูดิโอถามว่าทำไมเราไม่บอกพระเอกว่าเราแต่งงานกันหลอกๆโดฮันถามว่าทำไมเพราะเธอชอบเขาหรอเป็นเรื่องจริงสินะฉันเห็นรูปยังแทบไม่อยากเชื่อนางเอกก็รู้สึกผิดและกล่าวขอโทษเขาฉันรู้ว่าฉันไม่ควรทำแบบนี้กับนายฉันพยายามห้ามใจแล้วแต่ฉันทำไม่ได้โดฮันถามว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่เขารู้ว่าฉันเป็นเกย์เหรอนางเอกก็ยิ่งอึ้งพระเอกรู้อะไรนะโดฮันตกใจ นี่คบกันตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเราแต่งงานกันหลอกๆหรอตอนนั้นพระเอกเข้ามาที่สตูดิโอพอดีหมายความว่ายังไงแต่งงานกันหลอกๆหรอภาพย้อนกลับไปในสมัยที่โดฮันกับนางเอกเรียนด้วยกันพวกเขามากินข้าวหลังเลิกเรียนแล้วสั่งเหล้ามาดื่มพร้อมยื่นบัตรประชาชนแต่พอดื่มปุ๊บก็ต้องรีบจัดน้ำตามเพราะมันร้อนคอสุดๆเธอเสียใจไหมล่ะที่ปกป้องฉันต่อหน้าคนอื่นเมื่อ2 ปีก่อนสักวันเธออาจชอบใครขึ้นมาก็ได้นางเอกยิ้มฉันคิดว่ามิตรภาพสำคัญกว่าตอนนี้นายสำคัญสำหรับฉันเขาบอกว่าเธอเหมือนน้องชายเขาน้องชายฉันก็บอกว่าฉันสำคัญมากที่สุดเหมือนกันนางเอกบอกว่าเขาโชคดีที่มีผู้พิทักษ์ถึง2 คนโดฮันคิดตั้งแต่นั้นมาผมก็คิดจะปกป้องนางเอกเพื่อนคนเดียวของผมและพระเอกครอบครัวคนเดียวของผมวันนี้ผมกลับทำไม่สำเร็จผมเอาแต่คิดว่ามันผิดพลาดตั้งแต่ตรงไหนและมองไปที่รูปพระเอกนางเอกจูบกันภาพตัดมาปัจจุบันนางเอกพยายามวิ่งตามพระเอกเขาถามว่ามีอะไรต้องคุยกันอีกคุณรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าพี่ผมเป็นเกย์และตั้งใจจะแต่งกับเขาเพื่อปกปิดเรื่องนั้นแต่คุณปิดบังไม่ให้ผมรู้มันก็แค่นั้นไม่ใช่หรอคุณน่าจะบอกผมคิดจะบอกผมเมื่อไหร่กันคุณทำให้ผมกลายเป็นไอ้โง่ที่น่าสมเพชเราสัญญาว่าจะไม่มีความลับต่อกันคุณโกหกผมคุณบอกพี่ตั้งแต่เมื่อไหร่วันที่ผมขอให้คุณเชื่อใจและรอผมเหรอโดฮันก็เดินออกมาถ้าเป็นแบบนั้นก็ดีสิเรายังคุยกันไม่จบเลยนะฉันเองก็โดนนายหลอกเหมือนกันนายไม่มีสิทธิ์จะพูดแบบนี้แล้วส่งภาพที่พวกเขาจูบกันให้ดูซึ่งอามาหาฉันเธอยังไม่รู้ความลับของฉันแต่อีกไม่นานก็ต้องรู้แน่นักข่าวนั่นไปหาเทฮยอนนายยิ่งทำแบบนี้มันยิ่งทำให้ทุกอย่างแย่ลงแค่นี้ฉันก็อยากหนีไปจากที่นี่ใจจะขาดอยู่แล้วพระเอกตอบกลับผมไม่รู้เลยว่าผมควรทำไงต่อไปพูดจบก็ขึ้นรถขับรถออกไปทันทีนางเอกจะตามไปแต่โดฮันก็รั้งเธอไว้ยังไงเราก็ต้องแต่งงานกันถ้าเธอยังเห็นฉันเป็นเพื่อนเธอควรจะลองเก็บเรื่องนี้ไปคิดดูในวันต่อมาโดฮันก็แวะมารับนางเอกแต่เช้าขอโทษด้วยนะครับใกล้งานแต่งแล้วแต่ผมยังงานยุ่งอยู่ทุกวันเลยพ่อกับแม่ก็เดินมาส่งหน้าบ้านตอนขับรถออกมาด้วยกันนางเอกก็ขอโทษเรื่องเมื่อวานแต่เขาก็เปลี่ยนเรื่องคุยให้เข้าเรื่องงานแต่งตลอดจนนางเอกกระแทกเสียงเขาเลยต้องจอดข้างทางไม่เห็นหรือไงว่าฉันพยายามอยู่นางเอกตอบกลับว่าเห็นฉันถึงได้รู้สึกผิดมากฉันขอโทษที่ทำตามสัญญาไม่ได้ฉันชอบพระเอกเกินกว่าที่จะแสดงมันต่อไปฉันรู้นะว่านี่มันฟังดูบ้าและฉันทำตัวไร้ยางอายแต่นายช่วยยกเลิกงานแต่งได้ไหมโดฮันตอบกลับเธอทำแบบนี้ฉันก็ไม่มีทางเลือกเราไปนิวยอร์กตามที่วางแผนกันเอาไว้ถ้าความแตกขึ้นมาไม่ได้มีแค่ฉันที่เดือดร้อนนะเธอโอเคจริงนะหรอที่พ่อแม่จะรู้เรื่องนี้นางเอกบอกฉันจะทำทุกอย่างที่จำเป็นเพื่อชดใช้ให้นายแต่ฉันทำแบบนี้ต่อไปไม่ไหวแล้วแล้วเธอก็เดินลงจากรถโทรไปหาพระเอกเขาก็ไม่รับพระเอกได้รับข้อความว่าเธออยู่หน้าที่ทำงานพระเอกจึงลงไปเจอผมก็แค่ต้องการเวลาผมเชื่อใจคุณไม่ได้แล้วผมยอมทิ้งอะไรบ้างเพื่อให้ได้อยู่กับคุณผมหันหลังให้พี่ซึ่งเป็นคนสำคัญของผมแต่กับคุณมันไม่เหมือนกันตอนแรกก็พี่ตอนนี้ก็คุณอีกรู้ไหมว่าตอนนี้ผมรู้สึกยังไงผมเอาทุกอย่างเป็นเดิมพันแต่มันกลับสูญเปล่าผมกลัวว่าผมจะรู้ความลับอย่างอื่นแล้วผมต้องมานั่งเสียใจอีกจากนั้นนางเอกก็มานั่งที่ร้านกาแฟของอีแจอย่างหมดอาลัยตายอยากแต่อีแจกับอึนแท็กก็จีบกันงุ้งงิ้งหวานแหววนางเอกก็ชวนจงฮีออกไปดื่มแต่แชวอนโทรเข้ามาหา นางเอกจึงออกไปเจอกัน พระเอกชอบคุณที่จริงฉันไม่อยากเข้าไปยุ่งกับความสัมพันธ์ที่มันยุ่งเหยิงหรอกนะ ฉันพยายามจะลืมพระเอก แต่ว่ามันก็ยากมาก ฉันเลยอยากถามให้แน่ใจว่าคุณชอบเขาหรือเปล่า นางเอกพยักหน้ารับ และฉันคงเปลี่ยนใจคุณไม่ได้ นางเอกพยักหน้ารับอีกครั้งทำเอาแชวอนถอนหายใจในความมั่นใจ มีหน้าล่ะ เรื่องมันถึงได้มาถึงขนาดนี้ นางเอกบอก ฉันเป็นห่วงพระเอกมาก เธอก็ถามหาโดฮัน นางเอกบอกว่าเธอจะปกป้องโดฮันเอง ขอโทษนะ ฉันมีเรื่องต้องคิดเยอะ ขอดื่มก่อนนะคะ พอดื่มกันเริ่มจะเมา แชวอนก็ถามว่าไม่ได้ติดต่อกับพระเอกแล้วหรอ นางเอกปฏิเสธ ฉันติดต่อแต่เขาไม่ตอบ เขาไม่ได้เมินฉันนะ ก็แค่เย็นชานิดหน่อย แชวอนคิดว่าฉันควรไปหาเขาแทนที่จะมาหาคุณ ฉันควรคว้าโอกาสนี้เอาไว้ นางเอกบอกว่าไม่มีอะไรให้คว้าแล้ว ฉันกับเขาแค่ห่างกันสักพัก ไม่เชื่อหรอ ต่อให้เขาปล่อยมือฉัน ฉันก็ไม่มีวันปล่อยมือเขา ฉันจะอยู่เคียงข้างเขา แชวอนถามต่อ ต่อให้ต้องเสียทุกอย่างไปนะหรอ จะบอกให้ว่าฉันสบายกว่าคุณเยอะ ฉันแค่เสียศักดิ์ศรี แต่คุณต้องสูญเสียทุกอย่างเลยนะ ยังสนใจเขาอยู่อีกหรอ นางเอกตอบอย่างมั่นใจว่าสน การเสียทุกอย่างมันเป็นยังไงฉันก็ไม่แน่ใจ แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ดีกว่าเสียพระเอกไป แค่นี้ฉันก็เจ็บปวดมากแล้ว ถ้าเสียทุกอย่างไปยกเว้นเขาคงจะเบาใจขึ้น ทำเอาแชวอนเลี่ยนในความรักจนตาสว่าง ส่วนพระเอกก็ไปหาโดฮัน นี่เป็นครั้งแรกที่ผมละอายใจในตัวพี่ ไม่ใช่เพราะว่าพี่เป็นเกย์แต่เพราะพี่ใช้คนอื่นมาปิดบังเรื่องนั้น โดฮันตอบกลับ บอกไปแล้วว่าฉันกับนางเอกตกลงกันแล้ว ฉันยกเลิกงานแต่งไม่ได้ พระเอกขอร้องให้เขายกเลิกเถอะ ไม่ต้องบอกคนอื่นก็ได้ว่ามันเป็นการแสดง ก็แค่ยกเลิกมันไปซะ โดฮันถามต่อ แล้วนายจะคบกับเธอเหรอ ทุกคนจะโทษเธอ นายจะเอาแบบนั้นเหรอ ซึ่งอารู้เรื่องนี้แล้ว ฉันกลัวว่าความมันจะแตก พระเอกบอกมันไม่เป็นแบบนั้นหรอก ผมจะไม่ขอให้พี่สืบทอดบริษัทต่อ แค่ปล่อยนางเอกไปซะ เรามาใช้ชีวิตตามที่พวกเราต้องการกัน ตอนพระเอกเดินออกมานางเอกก็โทรหา พระเอกไม่รับ เธอก็โทรมาย้ำอีก จนพระเอกต้องกดรับ บอกแล้วไงว่าจะโทรหาที่หลัง นางเอกก็รีบอ้อน ฉันพับนกกระเรียนไม่ได้ นกกระเรียนน่ะนกกระเรียน พระเอกฟังเสียงก็รู้ทันทีว่าเธอเมา จึงรีบไปหา แล้วแบกเธอขึ้นหลังมา นางเอกกอดคอเขาส่งนกกระเรียนที่พับให้ดู ฉันก็แค่อยากอธิษฐาน แต่มันพับยากเกิน ฉันเลยพับมันได้แค่ตัวเดียวเอง เมื่อไหร่จะถึง1,000ตัวก็ไม่รู้ พระเอกบอกนกกระเรียนของเธอบูบี้มาก จะอธิษฐานอะไร ขอให้ผมยกเลิกให้อะไรทำนองนั้นใช่ไหม นางเอกปฏิเสธ ขอให้คุณไม่เสียใจตั้งหาก ขอให้แผลในใจคุณหายดีทั้งหมด ฉันไม่รู้ว่าคุณจะเสียใจขนาดนี้ ถ้าฉันบอกคุณว่าเราแกล้งแต่งงานกัน นั่นก็เท่ากับว่าฉันบอกความลับของโดฮันด้วย ฉันทำแบบนั้นไม่ได้นี่นา วันนั้นเลยไปหาโดฮันเพื่อขอร้องให้เขาบอกความจริงกับคุณ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะหลอกคุณเลยนะ ว่าแต่พับนกกระเรียน1,000ตัวจะได้ผลไหม พระเอกบอกว่าไม่ได้ผล นางเอกกระโดดลงจากหลังและมานั่งเศร้า ทำยังไงดี แล้วจีฮันจะทำยังไงล่ะ พระเอกก็นั่งลงมองหน้า ได้ผลครับ พับแล้วมันได้ผล นางเอกก็เลยยิ้มออกถ้างั้นฉันควรพับนกกระเรียนพันตัวให้เขาแล้วส่งนกกระเรียนให้พระเอกก็ยิ้มนี่เธอใช้นกกระเรียนทิชชู่มาจีบฉันเหรอเนี่ยจากนั้นเขาก็มองดูนางเอกนอนหลับแล้วอมยิ้มพอนางเอกตื่นก็ลุกขึ้นมาจ้องหน้าใกล้ๆแล้วจิ้มแก้มหยิกเขาจนพระเอกร้องเจ็บนางเอกถามนี่คุณจริงเหรอพระเอกบอกคุณน่าจะดีใจนะที่เป็นผมนางเอกบอกว่าเขาไม่อยากเจอเธอพระเอกพูดต่อผมก็แค่ไม่รู้จะทำยังไงดีผมอยากเกลียดคุณแต่ผมก็สงสารคุณผมอยากผลักไสคุณแต่ก็อยากกอดคุณผมควรทำไงดีล่ะไปกินข้าวเถอะนางเอกก็รั้งพระเอกไว้ฉันมีเรื่องอยากบอกคุณฉันไม่ได้ตั้งใจจะหลอกคุณไปตลอดนะที่ฉันอยากพูดก็คือพระเอกดึงนางเอกมากอดขอโทษนะผมกลัวว่าตัวเองจะเสียใจไม่ได้คิดเลยว่าคุณเองก็เสียใจเหมือนกันผมโล่งใจนะที่คุณไม่ได้ชอบพี่จริงๆและเขาก็ไม่ได้หลอกคุณด้วยนางเอกกลัวเขาจะเกลียดเธอจริงๆพระเอกบอกผมหลงรักพี่สะใภ้ตัวเองไปแล้วหลงรักนักต้มตุ๋นอีกคนจะเป็นไรไปล่ะไม่ว่ายังไงผมก็จะไม่ทิ้งคุณผมพยายามหลายครั้งแล้วมันไม่สำเร็จเลยสักครั้งนางเอกก็กอดเขาเอาไว้แน่นขอโทษจริงๆนะพระเอกสัญญาว่าจะไม่เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นอีกสองคนกอดกันอย่างอุ่นใจจากนั้นพระเอกก็มาหาซึงอาผมขอละอย่าแตะต้องพี่กับนางเอกเลยคุณอยากได้บริษัทไม่ใช่หรอถึงปล่อยข่าวไปก็ไม่มีประโยชน์ราคาหุ้นจะตกต่อให้ไม่มีพวกเราตาก็ไม่ยกอะไรให้พวกคุณอยู่ดีผมกับพี่จะวางมือคุณก็รู้ว่าพี่เขาไม่สนใจ LJ อยู่แล้วคุณก็ได้บริษัทไปโดยไม่มีเรื่องอื้อฉาวซึ่งอาบอกว่ามันน่าสนใจแต่ก็ไม่มากพอนายคงคิดว่าตัวเองเหนือกว่าฉันถึงได้มาต่อรองหัดเจียมตัวซะบ้างพระเอกไม่คิดแบบนั้นผมกำลังขอร้องคุณอย่างสุดหัวใจเขาคุกเข่าลงต่อหน้าเธอผมขอโทษผมสัญญาว่าจะใช้ชีวิตเงียบๆและจะไปให้พ้นหน้าคุณทำเอาซึงอาหัวเราะเยาะอย่างพึงพอใจและพูดจาดูถูกเขาฉันชอบเห็นนายในสภาพแบบนี้นะแต่นายออกไปได้แล้วและอย่าลืมรักษาคำพูดตัวเองด้วยจากนั้นซึงอาก็ไปหาปู่แต่ดันได้ยินปู่คุยกับคุณคิมซึงอาติดต่อไปหานักข่าวคังอิกจุนครับเธอกำลังสืบเรื่องอุบัติเหตุในครั้งนั้นเราลองยกหุ้นบางส่วนให้เธอเพื่อปลอบใจเธอดีไหมคุณตาปฏิเสธเสียงแข็งเธอจึงเดินเข้ามาถามว่าทำไมถึงยกให้เธอบ้างไม่ได้ตาก็ต่อว่าที่เธอขุดคุยเรื่องนั้นขึ้นมาซึ่งอาไม่พอใจนั่นก็แม่หนูเหมือนกันหนูจะไม่ให้พวกมันแย่งอะไรไปจากหนูอีกตาหันมองแกคิดว่าบริษัทนี้มันเป็นของแกเหรอแกมันโลภจนเกินตัวฉันไม่ให้โอกาสแกอีกแล้วและฉันจะไม่มีวันยกบริษัทนี้ให้แกด้วยแกออกไปซะเธอเดินออกไปก็โทรหานักข่าวคังอิกจุนด้วยความโมโหทันทีจากนั้นก็มีการปล่อยข่าวเรื่องพระเอกนางเอกในวันต่อมานางเอกมาช่วยงานร้านอีแจวันนี้คนเข้ามาในร้านเยอะมากผิดปกติแล้วพากันนินทาจนจงฮีเดินเข้ามาบอกให้ดูข่าวหลังจากนั้นพวกเขาเลยปิดร้านนางเอกคิดว่าให้มันเป็นความผิดของเธอคนเดียวแบบนี้นั่นแหละดีแล้วเป็นผู้หญิงแพทย์สยาที่ยั่วทั้งพี่ทั้งน้องตอนนี้ฉันโล่งอกแล้วล่ะแล้วเธอก็รีบกลับบ้านส่วนคุณตาก็เรียกพระเอกมาต่อว่าทันทีและสั่งให้แถลงข่าวปฏิเสธว่าไม่จริงแต่พระเอกปฏิเสธว่าทำไม่ได้เพราะทั้งหมดเป็นความจริงผมชอบนางเอกตาก็ลุกขึ้นถามแล้วพี่แกล่ะพระเอกบอกผมเป็นคนขอให้พี่รับช่วงต่อบริษัทและแต่งงานผมคิดว่าทำเพื่อพี่แต่ในที่สุดผมก็ได้รู้ว่ามันไม่จริง ผมทำไปก็เพื่อสนองความโลภของตัวเองผมจะรับผิดชอบเรื่องนี้เองครับที่บ้านนางเอกนักข่าวก็มากันเต็มหน้าบ้านแม่ถามนางเอกว่าจะไม่โทรหาโดฮันเหรอจะให้แม่โทรให้ไหมนางเอกเงียบอยู่นานแล้วก็ยอมรับกับทุกคนว่านี่เป็นเรื่องจริงหนูชอบเขาหนูคุยกับโดฮันแล้วเราสองคนเลิกกันค่ะแม่ถามย้ำว่าเรื่องจริงใช่ไหมนางเอกตอบรับว่าเรื่องจริงแม่ก็เข้ามาตีเธอทันทีแกนอกใจเขาตั้งแต่ยังไม่แต่งงานแถมเป็นน้องชายเขาอีกออกไปให้พ้นหน้าฉันซะพ่อก็รีบเข้ามาห้ามเพราะกลัวนางเอกเจ็บตัวพระเอกมาที่บ้านก็เห็นนักข่าวเต็มหน้าบ้านตอนนั้นซูจองเดินมาเจอพระเอกก็ต่อว่าเขาทันทียังมีหน้ามาที่นี่อีกเหรอถ้าคุณมาที่นี่ก็เท่ากับยอมรับว่าข่าวลือเป็นเรื่องจริงพระเอกกล่าวขอโทษผมไม่คิดว่ามันจะแย่ขนาดนี้นางเอกเป็นยังไงบ้างทำเอาซูจองโกรธยิ่งกว่าเดิมพี่ฉันต้องร้องไห้ก็เพราะคุณฉันไม่รู้หรอกว่าความรักที่พวกคุณมีมันวิเศษขนาดไหนแต่มันคุ้มแล้วหรอถ้าชีวิตอีกฝ่ายต้องพังพระเอกบอกผมยอมทิ้งทุกอย่างผมยอมทำแบบนั้นซูจองก็ขอให้เขาทิ้งนางเอกซะนั่นแหละคือสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณจะทำให้เธอได้จากนั้นซึงอาก็มาให้สัมภาษณ์ว่าเธอจะรับผิดชอบแทนน้องชายกล่าวขอโทษแทนทุกคนที่ต้องมาเดือดร้อนไปด้วยเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับ LJ เลยพอมินอุงรู้ก็โทรหาซึงอาขู่ว่าจะฟ้องตาแต่เธอก็ไม่สนให้เขาทำตามใจได้เลยพอวางสายก็มานั่งทานข้าวกับพ่ออย่างสบายใจว่าแต่พ่อพอรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอุบัติเหตุของแม่หรือเปล่าพ่อมีสีหน้าเป็นกังวลและปฏิเสธไปว่าไม่รู้อะไรด้านแชวอนก็ได้เห็นข่าวแล้วคิดถึงตอนนางเอกบอกว่าจะปกป้องโดฮันปกป้องอะไรกันตัวเองนอกใจเขาแท้ๆแล้วเธอก็ไปหาโดฮันฉันคิดยังไงสองคนนั้นก็ไม่มีทางหักหลังนายได้เลยฉันไม่ได้ชอบที่พวกเขาคบกันนะแต่ฉันว่าพวกเขาไม่ควรถูกประณามในสิ่งที่ไม่ได้ทำถ้าเป็นห่วงพวกเขาเราไม่ควรนั่งดูเฉยๆแบบนี้กลางดึกคืนนั้นซึงอาก็แอบเข้าไปค้นของในห้องคุณตานักข่าวบอกเธอว่ามีคนเอาวิดีโอจากกล้องวงจรปิดใกล้ที่เกิดเหตุไปทั้งหมดผมหาวิดีโอพวกนั้นไม่เจอเหมือนกับมีคนจงใจเอามันไปซ่อนผมเชื่อว่ามันอยู่ในบ้านของท่านประธานมีอะไรกันนะที่ตาอยากปิดบังขนาดนี้ด้านโดฮันก็เป็นกังวลจึงโทรหานางเอกทำไมถึงยอมรับให้เรื่องเป็นแบบนี้เธอไม่จำเป็นต้องโดนสังคมประณามนางเอกบอกฉันจะไม่บอกใครเรื่องของนายฉันไม่มีวันทำแบบนั้นฉันไม่เป็นไรหรอกนายไม่ต้องเป็นกังวลโดฮันชวนเธอไปนิวยอร์กนางเอกปฏิเสธฉันไม่อยากหนีฉันจะทนต่อไปฉันจะปกป้องนายกับพระเอกให้ได้โดฮันบอกเธอจะสละตัวเองเพื่อปกป้องเราเหรอนางเอกตอบกลับฉันไม่ได้สละตัวเองฉันกำลังปกป้องมันฉันปกป้องทุกอย่างที่มีมันก็เท่ากับปกป้องตัวเองโดฮันคิดถึงนางเอกตอนที่เคยเรียนด้วยกันเธอก็ปกป้องเขาแบบนี้เธอไม่เคยเปลี่ยนไปเลยสักนิดจากนั้นนางเอกก็แอบมาหาพระเอกกอดเขาจากด้านหลังแล้วนั่งมองแม่น้ำด้วยกันพระเอกเป็นห่วงเธอแต่นางเอกบอกว่าฉันไม่เป็นไร ก่อนหน้านี้ก็แย่ไปเหมือนกัน แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วทำไมล่ะ เสียใจที่ทำตัวไม่ดีกับฉันหรอ เขาบอกว่านิดหน่อย นางเอกก็ขอให้เขาทำดีกับเธอให้มากๆ ทำให้ฉันหัวเราะที พระเอกก็ลุกขึ้น จะให้ร้องเพลง เต้น หรือตีลังกากลับหลังดีล่ะ แต่นางเอกกลับอ้าแขนอ้อน กอดฉันทีสิ แล้วทั้งสองคนก็กอดกัน ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ฉันจะหัวเราะให้มากพอกับที่เคยร้องไห้ มันจะได้หักล้างกัน พระเอกอยากให้เธอหัวเราะตลอด นางเอกบอกว่าหัวเราะตลอดไปก็เป็นคนบ้าสิ พอเขาขยับตัวออกมานางเอกก็อ้อนว่ากอดแค่นี้เองเหรอ พระเอกบอกว่าเขาอยากเห็นหน้าเธอ รู้อะไรไหม ผมชอบกอดคุณนะ แต่ผมมองไม่เห็นคุณ ผมไม่รู้ว่าคุณยิ้มหรือว่าร้องไห้อยู่ จากวันนี้ไม่รู้ว่าเราจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่ ผมควรมองหน้าคุณจนมันประทับในความทรงจำของผม แล้วโอบนางเอกมาอิงไหล่เขา เวลาต่อมาโดฮันก็เตรียมแถลงข่าว เขาวางแหวนมั่นเอาไว้บนโต๊ะ และส่งข้อความไปบอกนางเอก เมื่อวานฉันไม่มีโอกาสบอกเธอ ฉันขอโทษนะ ฉันขอให้เธอแต่งงานกับฉันเพราะฉันอยากได้อิสระ แต่นั่นมันเป็นการขังเธอเอาไว้แทน ฉันรู้ตัวช้าเกินไป แต่ครั้งนี้ฉันจะไม่หนีอีกแล้ว ฉันจะปกป้องเธอกับพระเอกบ้าง และที่สำคัญก็คือตัวฉันเอง เขาเดินเข้าไปในห้องประชุมใหญ่ เมื่อประตูเปิดออกก็มีนักข่าวมากมายรออยู่ แต่คนที่ยืนแถลงข่าวกลับเป็นพระเอก ส่วนโดฮันเข้ามาในห้องประชุมกลับเจอคุณตาที่นั่งรอเขาอยู่ เจ้าหลานโง่ ฉันให้แกปิดข่าวเงียบๆไปตั้งหลายครั้ง แกต้องประกาศให้โลกรู้จริงๆหรอว่าแกเป็นคนแบบไหน ส่วนพระเอกก็กล่าวขอโทษกับข่าวอื้อฉาวที่เกิดขึ้น ที่ผมมาวันนี้ก็เพื่อขอโทษและแก้ไขความเข้าใจผิด เรื่องนี้นางเอกไม่ได้ทำอะไรผิด ผมเป็นฝ่ายตามตื้อเธอเอง ในเรื่องนี้ความจริงมีเพียงอย่างเดียวก็คือ ผมชอบและห่วงใยเธออย่างแท้จริง ตอนนั้นนางเอกก็ดูพระเอกแถลงข่าวอยู่ด้วย เธอกำมือแน่นและร้องไห้ จะเรียกว่าจบตอนแบบขมปี๋ หรือว่าลาเต้ขมแบบอ่อนๆดีล่ะคะท่านผู้ฟัง เรื่องราวความรักของพวกเขาจะเป็นยังไงต่อ ต้องติดตามกันวันจันทร์หน้านะคะ คิดว่าเรื่องจะเป็นยังไงต่อ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย